สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาอยู่เกาะลอยเด้อค่ะ อยู่สะพานเกาะลอย เกาะลอยศรีราชา นี่ทางเข้ามาจ้ะ นี่เป็นน้ำทะเลลงเด้อจ้ะ แห้ง แห้งคัก ฝั่งข้างหลังนะเพิ่นเก็บปลาเก็บหยังกันอยู่จ้ะ นี่ค่ะ ตรงที่ไปถ่ายคลิปมาตะกี้เนี่ย เขาพระครูพญานาคชมเมืองค่ะ นี่ค่ะ ไปเก็บภาพบรรยากาศมาตะกี้ฝนตกเนาะค่ะ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศเกาะลอยศรีราชา นี่ค่ะ สะพานที่จะเดินไปเขาถึงเกาะลอยค่ะ ฟ้าก็หึมหึม คนก็หลายหลายเนาะค่ะ มันเป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งอ่ะ ข้ามสะพาน นี่แสดงเพิ่นหาหอยกันแน่นอนเลยค่ะ เนี่ย ฝั่งทางนี้น้ำลงนะ คนจะคุกหาหอยกัน นี่ค่ะ เต็มอยู่ค่ะ คนหาหอย ตรงเกาะลอยเนี่ย ข้ามไปช่วงนี้ค่ะ เพิ่นจะมีเรือเด้อค่ะเนี่ย ยืนก่อน ซูมเข้าให้เบิ่งค่ะ เพิ่นจะมีเรือให้ข้ามไปเกาะสีชังนะคะ ข้ามมื้อเดียวไปกลับได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆ ไปถึงข้ามทะเล ข้ามไอ้สะพาน เกาะลอยศรีราชา ก็มานั่งพักผ่อนเนาะค่ะ ตรงนี้เพิ่นจะมีเรือไอ้ตำรวจน้ำทหารจอดอยู่หลายๆ เด้อค่ะ เห็นบ่ เพิ่นหาหอยกันค่ะทุกคน เนี่ย เพิ่นกวดหาหอยกัน ข้างล่างก็มีจ้ะคน น้ำลง ส่วนมากตรงนี้ พวกเรือประมงส่วนมากก็สิมีแต่เขมรเด้อค่ะ แต่ก่อนมาถ่ายมาเที่ยวกันแล้วก็ซื้อหอยแมลงภู่หอยแครงก็ราคาถูกๆค่ะ บรรยากาศก็บ่ค่อยเป็นใจพอปานใดดอกค่ะ เพราะว่าฝนตก สะพานเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เดี๋ยวไปถึงเกาะลอยเดิน ก็จั่งสิถ่ายคลิปใหม่ค่ะ เพื่อคลิปนี้มันยาวไปก็บ่อยากให้คลิปยาวปานใดเนาะค่ะ มือใหม่ อย่างหน่อยจัก 4-5 นาทีนะคะ กำลังไปถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นหาหอยหยังจ้ะ เห็นคน สั่นบ่ค่ะทุกคน ถามเพิ่นก่อน เห็นแล้ว <laughs> หอยกระปุกอะคะ หอยกระปุก ช่วงเย็นๆน้ำขึ้นไหมคะ อ๋อ เพิ่นว่าจักหน่อยน้ำก็ขึ้นแล้วค่ะทุกคน ยายนั่งเลยทางนั้นก็เลย หาหอยกระปุกกัน เต็มหนึ่งค่ะ ฝั่งทางนั้นคือกันค่ะ ใต้หม่องศาลานั่งเล่นก็เต็มอยู่ค่ะ คนหาหอยกระปุก ทางพุ้นก็มีคือกันค่ะทุกคน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆทุกท่านที่เข้ารับชมจ้า สวัสดีจ้า